ค่ะลูก โอ้โห โอ้โห เก่ง
เออ
เออ โอ้โหเก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะกิน อืม
โลมา
อืม โลมาเออ อร่อยไหมคะ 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 อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย
อร่อย อร่อยขออีก <laughs> ขออีก ขออีก เอาผล น้องจะแชร์ให้โปรดกิน เออ ช่วยซักผ้าเหรอคะ เอาเสื้อใครมาใส่เออ ช่วยซักผ้าเหรอคะ
ชักป้า
โอ้ซักผ้าจ้าจ้าเอาช่วยซักผ้าโอ้ยจะยุ่งไหมเนี่ย สำเร็จไหมคะ
อย่างเนี้ย
ผ้าจะแห้งผ้าจะสะอาดไหมคะ
อืม
โอ้ยขยันจริงๆเลย หันมาหน่อย ชุดอะไรครับ ชุดอะไรครับ นี่เขาดูหน่อย ชุดอะไรครับ
กันโควิด นี้โปรดไม่เป็นโควิดแน่นอน
ไปนั่งโน้นไป โอ้มันให้เป่าลมนี่
อืมเป่าลม
อืม ไม่ปวดจะทนแล้วอุ่นหายใจไม่ออก